ลาวและไทยตกลงที่จะร่วมมือกันออกงบประมาณสำหรับการก่อสร้างขัวข้ามแม่น้ำของแห่งที่หก สบายดีท่านผู้ชมกลับมาพบกับช่อง Mik Channel ในมื้อนี้เราจะมาเว้าในหัวข้อ ทางการลาวและไทยตกลงที่จะร่วมมือกันออกงบประมาณสำหรับการก่อสร้างขัวข้ามแม่น้ำของแห่งที่หก คู่ขนานกับขัวแห่งที่หนึ่งเพื่อเชื่อมต่อระหว่างนครหลวงเวียงจันทน์กับหนองคาย ท่านศักดิ์สยาม ชิดชอบ รัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมแถลงว่า รัฐบาลลาวและไทยตกลงในหลักการร่วมมือกันอย่างเป็นทางการ ในเมื่อบ่โดนมานี้ว่า จะมีการออกงบประมาณสำหรับการก่อสร้างขัวข้ามแม่น้ำของแห่งที่หก ที่เชื่อมต่อนครหลวงเวียงจันทน์กับจังหวัดหนองคาย โดยจะเป็นการก่อสร้างคู่ขนานกับขัวข้ามแม่น้ำของแห่งที่หนึ่งระหว่างลาวไทย ที่ได้นำใช้เพื่อการโดยสารและขนส่งสินค้า โดยรถไฟและยนต์นับแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ เป็นต้นมา แต่สำหรับสะพานแห่งนี้จะถูกนำใช้เพื่อรับรองการขนส่งสินค้าเป็นด้านหลัก โดยเฉพาะแม่นการขนส่งสินค้าระหว่างลาวไทยและจีน ซึ่งทางการไทยคาดว่าจะส่งสินค้ากสิกรรม เช่นยางพาราและข้าวสาร ได้ในปริมาณรวมเกินกว่า หก ล้านตัน ทั้งยังจะส่งหมากไม้ ยี่สิบสอง ชนิดไปจีนกว่า สองจุดห้า ล้านตัน คิดเป็นมูลค่ารวมเกินกว่า ห้าพันหกร้อย ล้านดอลลาร์ต่อปี จึงถือเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าอย่างยิ่งสำหรับโครงการก่อสร้างขัวข้ามแม่น้ำของแห่งที่หกนี้ ซึ่งรัฐบาลลาวและไทยจะรับผิดชอบค่าก่อสร้างในเบื้องต้น ดังที่ท่านศักดิ์สยามยืนยันว่า
จะมีการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำโขงแห่งใหม่เป็นแห่งที่หกซึ่งจะอยู่บริเวณใกล้ๆกับสะพานแห่งที่หนึ่งที่อยู่ที่จังหวัดหนองคายอยู่แล้วโดยสะพานนี้ก็จะสามารถ
จะมีการก่อสร้างขัวข้ามแม่น้ำของแห่งใหม่เป็นแห่งที่หกซึ่งจะอยู่ในบริเวณใกล้ๆกับขัวแห่งที่หนึ่งที่อยู่จังหวัดหนองคายอยู่แล้ว โดยขัวนี้ก็จะสามารถรองรับรถยนต์ รถบรรทุก และรถไฟตามขนาดมาตรฐานของประเทศไทย คือขนาด หนึ่ง เมตร ซึ่งขณะนี้เราได้ตกลงแล้วว่าฝ่ายไทยและลาวจะร่วมลงทุนค่าใช้จ่ายร่วมกันในอาณาเขตของแต่ละฝ่าย
การตกลงดังกล่าวถือเป็นส่วนหนึ่งของการถือหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ เพื่อการเจริญเติบโตและการพัฒนาอย่างยืนยงระหว่างลาวไทย ซึ่งได้มีการตกลงร่วมกันระหว่างสองรัฐบาล ในโอกาสที่ท่านคำพันธ์ วิภาวัลย์ นายกรัฐมนตรีลาว เดินทางเยี่ยมยามประเทศไทยตามการเรียกเชิญของท่านพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา รัฐมนตรีไทยเมื่อวันที่ หนึ่ง หาวันที่ สอง มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา ซึ่งได้มีการจัดแผนปฏิบัติร่วมกันในระหว่างปี สองพันยี่สิบสอง หาปี สองพันยี่สิบหก ที่ให้ความสำคัญเป็นพิเศษในการพัฒนาทางเศรษฐกิจเพื่อชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของประชาชนลาวไทย โดยภาคส่วนที่สามารถจัดตั้งปฏิบัติได้ก่อนภาคส่วนอื่นๆนั้น ก็คือการพัฒนาการเชื่อมต่อด้วยทางรถไฟระหว่างลาวจีนไทย ที่แนใส่การเพิ่มมูลค่าการค้าระหว่างกันให้สูงขึ้น ด้วยการพัฒนาการเชื่อมต่อระบบโลจิสติกส์ระหว่างลาวไทย ให้เป็นศูนย์กลางของการเชื่อมต่อจีนกับอาเซียนให้ได้อย่างแท้จริง อันได้ส่งผลประโยชน์ได้อย่างหลวงหลาย ดังที่ท่านคำพันธ์ได้ยืนยันว่า
สองรัฐบาลก็ได้เน้นหนักความสำคัญในการเชื่อมโยงเชื่อมจอดระหว่างสองประเทศกับอนุภาคพื้นโดยเอกภาพร่วมกันพัฒนาเส้นทางคมนาคมทั้งทางบกทางอากาศตลอดถึงการเชื่อมจอดระบบรางเพื่ออำนวยความสะดวกการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวโดยเฉพาะการลงทุนด้านการเชื่อมโยงการพัฒนาพื้นฐานโครงล่างคมนาคมขนส่งการท่องเที่ยวการสาธารณสุขกสิกรรมสะอาดทันสมัยและอื่นอำนวยความสะดวกให้แก่การค้าผ่านแดนซึ่งกันและกัน
ก่อนหน้านี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารัฐมนตรีไทยแถลงยืนยันว่า รัฐบาลไทยจะเร่งการพัฒนาระบบคมนาคมขนส่ง เพื่อเชื่อมต่อกับลาวอย่างครบวงจรให้ไวที่สุดที่จะไวได้ โดยเฉพาะแม่นการเชื่อมต่อทางรถไฟลาวจีน ที่จะต้องมีการก่อสร้างขัวข้ามแม่น้ำของใหม่ ที่เชื่อมต่อระหว่างหนองคายกับนครหลวงเวียงจันทน์นั้น จะดำเนินการศึกษาออกแบบก่อสร้างให้สำเร็จในท้ายปี สองพันยี่สิบสอง นี้ เพื่อจะได้ลงมือก่อสร้างให้สำเร็จภายในปี สองพันยี่สิบเจ็ด นี้ ทั้งนี้ทางการไทยได้ปรับเปลี่ยนวิธีการขนส่งสินค้าไปจีน โดยผ่านขบวนรถไฟลาวจีนเป็นครั้งทำอิฐเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เดือนหนึ่ง ปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา และยังจะสืบต่อขนส่งสินค้าไปจีนด้วยวิธีการนี้เพิ่มขึ้น เพราะสะดวกว่องไวและประหยัดกว่าการขนส่งทางรถและทางเรือในแม่น้ำของ และทั้งหมดก็คือสิ่งที่เราอยากจะนำเสนอในมื้อนี้ หวังว่าท่านจะได้รับสาระดีๆ สำหรับท่านที่กำลังเบิ่งช่องเฮาอยู่ ถ้าคิดว่าช่องเฮามีสาระหรือว่ามีประโยชน์ อยากส่งเสริมอยาก support กันก็อย่าลืมกดติดตามช่อง เพราะว่าการกดติดตามช่องคือช่องทางเดียวที่จะให้เฮ็ดให้เฮามีกำลังใจ ผลิตคอนเทนต์ดีๆออกมาเรื่อยๆ หรือสำหรับท่านใดที่ว่าอยากตำหนิติเตียนหรือว่าอยากฝากข้อมูลหยังก็แล้วแต่เนาะสามารถฝากไว้ได้เลยภายใต้คอมเมนต์ของเฮา หรือสำหรับท่านใดที่ว่าอยากรู้จักกับข้าพเจ้าให้หลายขึ้น หรือว่าอยากทักทายโอลมเป็นการส่วนตัวก็อย่าลืมทักมาเลย Facebook ที่ขึ้นหน้าจอในตอนนี้ อย่าลืมให้กำลังใจกันโดยการกดติดตามช่องขอขอบใจ